สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่ได้มาลงคลิปโดนแล้วครับมื้อนี้ก็สิมาให้รีวิวเบิ่งสวนนะครับ สวน1ไร่ครับว่า ช่วงหน้าฝนมันมีหยังผลผลิตนะครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ก็น่าสิรกจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าหน้าฝนครับ ก็ เอาหญ้ามาไว้ครับ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับบ่ได้ใส่สารเคมีครับสิให้เบิ่งครับว่า มีหยังแหน่อันนี้แก้วมังกรนะครับ อันนี้แก้วมังกรออกหลายรุ่นมั้งครับ ออก ให้ลูกหลายเที่ยแล้วครับ นี่ก็ออกมาอีกเที่ยหนึงแล้วครับ แก้วมังกร ปลูกตามหัวครับ อันนี้สิให้เบิ่งดอกครับ นี่ครับดอกกำลังสิมีนี่ครับกำลังสิเกิด เห็นไหมครับ มดแดงเจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักหวานนะครับนี่ผักหวานครับ ผักหวานปีที่แล้วครับ อายุ1ปีครับ อายุ1ปีก็ กำลังสีงามครับกับปลูกเสริมครับ อันนี้ก็คือปลูกเสริมผักหวานครับนี่ครับ เดี๋ยวต้องเอาสไลด์มาคุ้มครับเพราะว่าบ่ได้ครับหน้าแล้ง แดดมันแห้งครับนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับสี ที่เป็นสแลนสีดำมันนี่ครับก็คือผักหวานนะครับ แต่ว่าท่านไหนเอาหญ้าอยู่ครับหญ้าหลายครับนี่ครับ ให้เบื้องต้นมันครับนี่ครับ ผักหวานครับปลูกแซมครับ พี่เลี้ยงสิเป็นบักเขียบด้วยครับนี่บักเขียบครับเห็นเบิ่งบักเขียบครับ น้อยนาครับน้อยนา น้อยนาปีนี้ก็ได้กินผลแล้วครับให้เบิ่งครับว่างามปานใดครับเบิ่งดูครับนี่จริงๆพ่อไปบ่มเลยครับนี่ บักเขียบครับ เป็นผลพลอยได้นะครับ เป็นพี่เลี้ยง ให้ผักหวานแล้วก็ได้ขายครับโลละ40 บาทโลละ30 บาทก็ถือว่าใช้ได้ครับ แรกๆมองนี่เป็นสวนป่ากล้วยเลยครับนี่เป็นป่ากล้วย ตอนนี้คือกล้วยมันลงแล้วครับกล้วยมันลงก็เลย พยายามเอากล้วยออกครับบ่สิบ่เอาไว้หลาย นี่ครับในเบื้องครับ ก็ถือว่าเติบโตดีครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นต้นแค่นะครับ ที่เห็นต้นแค่นะครับคือปลูกเป็นพี่เลี้ยงนำกันครับ บนนะครับมันสีงามครับผักหวานกันมีพี่เลี้ยงมันสีงามครับ ใบเขียวแล้วก็ ใบยาวครับ อันนี้คือกล้วยนะครับที่เอากอออกแล้วครับสางกอออกแล้วก็ให้มันเหลือแค่นอเดียวครับเอาไว้นอไว้ล่ำมัน เดี๋ยวมีเวลาก็ต้องมาถางหญ้าครับช่วงนี้งานหลายครับ ช่วงนี้งานหลายงานหลากหลายครับก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดปานใดครับ สิเบิ่งครับผักกาด หน้าฝนปลูกยากครับปลูกง่ายแต่ว่าดูแลให้มันงามยากครับผักกาดจอนี่ครับผักกาดซ้อมนี่ครับ ค่อนข้างที่ดูแลยากจักหน่อยหนึ่งครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับนี่ครับก็ถือว่างามอยู่ ขายมาละ10 บาทครับที่บ้านครับ ช่วงนี้ก็มองนี้ก็ ปลูกพริกครับ พริกจินดาครับแล้วก็ข้าวโพดครับปลูกข้าวโพดแซมไปน้ำครับนี่ ก็เพิ่งเอาหญ้าออกครับเพิ่งดายหญ้าออกครับพื้นที่ตรงนี้ ก็กำลังสิงามครับเพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ อันนี้ก็สิเป็นบักเขือครับบักเขือขาวครับบักเขือเปราะบักเขือสุบบ้านเฮาครับ ก็คือปลูกได้ประมาณ6-7เดือนแล้วครับบัดทีนี้ มันแก่แล้วครับ มันแก่แล้วก็เลยตัดกิ่งครับ ตัดแต่งกิ่งมันแล้วก็ บำรุงปุ๋ยอีกทีหนึ่งครับให้มันเกิดกิ่งใหม่ใบใหม่ขึ้นมาครับ ก็เป็นวิธีทำสาวครับ วิธีทำสาวของมะเขือครับ เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยครับ มันสิเป็นใบ แก่แล้วครับ มันสิเป็นมีกิ่งมีใบหลายแล้ว มันก็สิบ่งามครับ ก็ต้องทำสาวครับก็คือ ตัดแต่งกิ่งมันครับให้มันบ่ให้มันกิ่งหลาย ปลูกหลายครับนี่ปลูกอยู่หลายครับปลูกหลายครับ ต้องพยายามดายหญ้าออกให้หลายนะครับ เพราะว่า มันรกครับ มันรกครับดายหญ้าเอาหญ้าออกครับ ปลูก เห็นบ่เนาะครับ มันแดดครับ แดด นี่ครับมะเขือ ก็ให้เบิ่งครับต้องรอบรั้วนี่ครับก็สิปลูกยางนาครับนี่ยางนา ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วอีกปี2ปีก็น่าสิเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์ได้ครับเฮ็ดเรือนเฮ็ดเสาได้แล้วครับ มันก็สูงเติบแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันได้มีเห็ดครับเห็ดทันได้เกิดครับรอลุ้นว่า มันสิมีเห็ดเกิดบ่ครับอยู่รอบๆนี่ครับ นี่ครับแก้วมังกรครับ แก้วมังกรตัวนี้เบิ่งดูครับกำลังสิ ออกหลายรุ่นแล้วนะครับกันนี้ออกไหมล่ะครับนี่เห็นบ่ครับ เป็นดอกแดงๆเป็นซ้อมดอกนี่ครับก็คือ กำลังสิให้ผลครับ ให้ผลผลิตอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อสี แดงนะครับบ่แม่นสีขาวครับนี่ ข้อแตกต่างกันมันก็สิมีอย่างละนิดละหน่อยครับ เนื้อสีแดงลำมันก็สิสีเขียวจัดครับ สีเขียวเข้ม แต่ว่าคันเนื้อสีขาวลำมันก็สิเป็นออกสีอ่อนๆครับอ่อนจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เนื้อสีขาวนี่สิบ่ได้ออกตลอดครับ แต่ว่าคันเนื้อสีแดงนะครับคันน้ำฮอดครับน้ำถึงปุ๋ยถึงนี่ก็ ออกตลอดครับ ออกลูกตลอดเลย ครับให้เบิ่งต้นนี้ครับ นี่ครับเบิ่งด้วยครับ เพิ่งออกไปรุ่นที่แล้วครับ เกิดใหม่แล้วครับ เกิด ลูกใหม่อีกมาแล้วครับนี่ครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ มันเติบโตดีครับ เติบโตได้ดี เนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับนี่ไร่หนึ่งคือจริงๆอ่ะคืออยากปลูกผักหวานครับปลูกผักหวานไปหมดเลยแต่ว่า ก็บ่ทันได้มีหลายครับ มันตายแล้งครับปีที่แล้วนี่ครับปลูกผักหวานแซมครับ อันนี้เป็นปลูกถั่วนะครับถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นข้างครับกำลังสิขึ้นข้าง ก็เริ่มสิได้ผลแล้วครับกำลังสิออกดอก ก็ถือว่างามครับก็ถือว่างาม ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังครับบ่ได้ใส่ยา ฉีดอิหยังบำรุงปานใดครับ ปล่อยธรรมชาติครับ ก็เก็บขายมื้อละ100 200ได้ครับก็ได้ได้ครับนี่ครับ100 200บาทก็เป็นค่ากับข้าวค่า น้ำค่าไฟเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ครับเป็นหอม ก็เพิ่งรกครับหอมบ่งามครับหอมหอมหน้าฝนมันดินมันจืดหมดครับมันดินมันหึมครับบ้านนี้เป็นดินหึม อันนี้ก็สิปลูกม่วงครับนี่ มะม่วงเขียวเสวยใหญ่ครับ เขียวเสวยใหญ่ เบิ่งนี่ครับสะออนบักทั่วครับกำลังสิงามกำลังสิขึ้นข้างครับ ฝั่งนี้ครับเบิ่งหกขนาดเลยครับเบิ่ง ฝั่งนี้สิหกเพราะว่า เอาหญ้าบ่ไหวครับเอาหญ้าบ่ไหวครับเพราะว่า บ่ได้ใส่เครื่องตัดครับเอาเป็นจอบครับจอบถาง ไปเรื่อยๆครับขนาดมื้อนี้ก็ถางไว้นะครับก็ขึ้นมาอีกนะครับเบิ่งดูครับ ถางเราขึ้นมาอีก อันนี้สิเป็น แตงกวานะครับแตงกวา เห็นไหมครับแตงกวากำลังสิขึ้นข้างครับ เฮ็ด ล้านให้มันครับ ให้มันเลื่อยขึ้นต้นไม้ครับขึ้นเป็นเครือครับมันค่อยสิงามครับ แตงกวาครับ ก็ปลูกได้ผลดีครับก็งามอยู่ครับใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยขี้ไก่นี่ครับแตงกวาที่มีประมาณเกือบ50หลุมครับ50หลุม ช่วงนี้ฝนตกดีครับช่วงนี้นะฝนชุก ตกเกือบตลอดเลยครับก็เลย คุมหญ้ายากครับ เอาหญ้าบ่ค่อยได้ปานใดครับ คุมหญ้า หญ้าเกิดไวครับนี่ ผักหวานก็งามดีครับผักหวานก็ถือว่างามครับแต่ว่า เดี๋ยวหมดฝนเราต้องดูแลอีกทีหนึ่งครับนี่ครับหญ้ามันหลายครับ เห็นบ่ครับพี่น้องมันแสงมันแดด นี่เบิ่งด้วยครับเบิ่งข้างในนี่ครับผักหวานครับ พี่เลี้ยงก็เป็นต้นแค่ครับปลูกพร้อมกันครับปลูกเม็ดพร้อมกัน ปลูกแค่เป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะ ก็ถือว่าเติบโตดีครับ เติบโตดีอยู่ครับแต่ว่า หญ้าก็งามเหมือนกันครับ จะให้เบิ่งต้นนี้ครับโอ้ยเสียดายโอ้ยหักยอด นี่ครับตัวนี้ครับให้เบิ่งครับ นี่ครับงามอีหลีครับตัวนี้ กำลังสีงาม พอดีมือไปโดนยอดมันครับเด็ดยอดขาด อันนี้ก็สิเป็นบักทั่วนะครับ ถั่วฝักยาวอีกรุ่นหนึ่งครับที่กำลังสิลงแล้วครับเก็บได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับนี่ครับ เก็บได้เกือบเดือนแล้วครับมื้อเช้านี้แม่ก็เก็บไปขายครับได้ประมาณ 6-7 กรัมอยู่ครับนี่ครับบักถั่ว ก็เริ่มลงแล้วครับมันหลายหลาย สิเป็นเดือน2เดือนแล้วครับอันนี้ก็สิเป็น บวบครับบวบหอมครับบวบหอม บวบหอมก็ได้ผลดีครับได้ผลดีกันครับเป็นดอกเป็นหมากหลายอยู่ครับ หน้าฝนปลูกหยังก็ได้ผลนะครับเพราะว่า มันบ่ค่อยได้ใส่น้ำดีครับบ่ค่อยได้ใส่น้ำ ประปาครับมันเป็นน้ำฝนธรรมชาติครับปลูกหยังก็สิงามครับนี่ครับให้เบิ่งครับ บวบครับบวบหอมครับกำลังสิเป็นหมากอ่อนครับหมากอ่อน หลายอยู่ครับหลายอยู่ครับเด็กกระเด็บขายเก็บขายหลายรุ่นแล้วครับ เก็บขายหลายรุ่นแล้วครับอันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรครับ แก้วมังกรนี่ครับกำลังสิงามนี่ครับ บวบหอมนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ มีข้อแนะนำอันใดก็บอกได้นะครับเด้ออันนี้ปลูกบักเขือครับบักเขืออีกรุ่นหนึ่งครับ เพราะบักเขือขายดีครับบักเขือก็ขายดีดูแลง่ายครับดูแลง่าย บ่ยุ่งยากครับ ก็มีระบบน้ำครับเป็นน้ำบาดาลครับเจาะแล้วก็เอาใส่ถังข้างเทิงครับปล่อยลงมาครับ สิให้เบิ่งครับมะม่วงนอกฤดูครับ งามบ่ครับแก้วขมิ้นนะครับอันนี้คือแก้วขมิ้นครับ กำลังสิเป็นหมากครับกำลังสิเป็นหมากอ่อนครับนี่ครับ ก็ บ่ค่อยติดยอดครับบ่ค่อยจับปานใดครับเป็นดอกดกอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยจับ ครับบ่ได้ฉีดฮอร์โมนครับบ่ได้ฉีดฮอร์โมนบ่ได้ฉีดปุ๋ยให้มันจับดีครับมันก็เลยก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าครับสิฉีดครับสิฉีดฮอร์โมนให้มันติดผลหลายๆครับนี่ครับเบิ่งครับ ก็พอได้กินครับบ่ได้ซื้อมันครับพอได้กิน กำลังเป็นดอกก็มีนะครับนี่ครับกำลังเป็นดอกก็มีครับ เห็นบ่ครับ นี่กำลังเป็นดอก ครับเป็นหมาก แก้วขมิ้นนี่กินลูกดิบก็แซ่บเด้ครับ มันสิหอมครับสีมันสิสวยครับอันนี้ก็เป็น แม่แล้ว ปลูกบักถั่วแซมนี่ครับอันนี้ก็บักถั่วนี่ก็เก็บหมดแล้วครับบ่ได้ผลแล้วครับเพลี้ยลงแล้วครับแต่ว่านี่ครับ เบิ่งบักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบ น้อยหน่าครับเบิ่งดูครับสะออนบ่ครับ บ่อึดกินครับคันเฮาปลูกครับ อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นนะครับ ง่ายที่สุดเลยครับ แต่ว่าผมอยากปลูกผักหวานครับอยู่สวนนี่อยากปลูกผักหวาน นี่ครับไปเบิ่งครับผักหวาน ก็น่าสิงามดีครับน่าสิได้ผลดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาเอาหญ้าออกครับเพราะว่าหญ้ารกอีหลี นี่แหละครับสวน 1 ไร่ของผมครับก็ ทำไปด้วยครับเป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกครับมีเวลาว่างก็เข้ามาดูแลมาจัดการครับ เดี๋ยวหน้าแล้งก็ต้องเฮ็ดระบบน้ำให้มันดีกว่านี้ครับ สะออนบักเขียบครับเบิ่งดูบักเขียบครับ อายุปีกว่าได้ครับบ่ได้โดนเลยครับนี่บักเขียบคราวเดียวก็ได้ผลครับ ก็ได้ผลกินครับน้อยหน่า ลูกเดียวดกลูกงามครับ ผู้ใดอยากปลูกบักเขียบก็แนะนำนะครับเด้อปลูกง่ายครับ ทนแล้งครับตายยากแล้วก็ ให้ผลผลิตไวครับแค่ปีกว่าๆนี่ก็ได้ผลแล้วครับ นี่ครับผักหวาน ผักหวานอายุ1 ปีครับกำลังสินี่ครับกำลังเติบโตงามเห็นบ่ครับ นี่ครับ กำลังแทงยอดกำลังออกยอดอ่อนครับนี่ครับ แต่ว่ายอด หน้าฝนมันสิบ่ค่อยแซ่บครับมันสิบ่นิยมกินครับเพิ่นก็สิ กินช่วงหน้าแล้งครับ หน้าแล้งกินแกงกับ ไข่มดแดงครับมันเข้ากันครับ นี่ครับก็เดี๋ยวว่างๆสิมาอัปเดตนะครับว่า อีก 3-4 เดือนต่อไปมันสิเป็นจั่งใดนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ